คำแรกของเราคือคัมปาจิหรือปลาช่อนทะเลค่ะ อร่อยสดมาก คำต่อไปเป็นปลาชิราสึญี่ปุ่นค่ะ หรือว่าปลาข้าวสาร
ปรุง
แบบสุกนะคะ คุณแฟนชอบมาก มันปูชิ้นนี้ขอไม่แบ่งใครค่ะรสชาติจะออกเค็มๆนิดๆหอมแล้วก็มันค่ะ
รส
คำต่อไปจะเป็นการกินหอยชิโร่ใบไก่ครั้งแรกของคุณแฟนสัมผัสจะคล้ายกับกินเห็ดหูหนูหวานแล้วก็หอมกลิ่นทะเลนิดๆค่ะอร่อยใช้ได้ค่ะคำนี้
เนื้อ มีความ ค่ะ
และนี่คือปลาหมึกหมักซอสหอยเม่นค่ะไปตอนแรกนะคะ
เคี้ยว
ยังไม่รู้สึกถึงหอยเม่น แต่พอกินไปปุ๊บหอมมากทุกคนคำนี้นะคะจำไม่ได้ว่าชื่อเมนูอะไรแต่พอเคี้ยวๆไปแล้วมันละลายในปากอะทุกคนงงมากนี่คือเมนูรองอันดับหนึ่งในใจค่ะหอยโฮตาเตะทุกคนอร่อยฟินมากสุดท้ายก็คือจานดำที่ทุกคนต้องสั่งค่ะโอโทโร่เลยว่าคำนี้เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมอร่อยน้ำตาจะไหลทุกคนถึงแม้ว่าจะเป็นแค่
ส่วน รู้ และ ค่ะ และ บอก อร่อย ถึง
sushi สายพานที่ราคาย่อมเยานะคะ แต่ว่าคุณภาพมันคับจานจริงๆทุกคน สดทุกอย่างไปกินมาแล้วคอมเมนต์มาหน่อยนะ
ใคร
คิดเหมือนกันหรือเปล่า